ม่วง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูมะม่วง มะม่วงเต็มเลย เดี๋ยวเก็บให้ดูลูกหนึ่ง
ไปเก็บมา
เดี๋ยวเก็บให้ดูเด้อ
เราก็จะเก็บมะม่วงกัน
มะม่วงมันเอาหน่วยใหญ่ๆนะ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
นี่ใหญ่สุดละตา
เราก็ต้องเอามากองกับเพื่อนนะครับทุกคน
เว้ย
ที่หน่วยเล็กที่สุดในต้นนะไอ้ต้นเนี่ย
รักเอาสะบัว
พอแล้วพอแล้วหลายแล้ว
ไป
ตอนนี้เรามีกี่หน่วย
เยอะเกินไหม
ตกตาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาส้มๆเนาะ
เจ็ด เอาเจ็ดไม้ วางไว้ตรงนี้ดิ จะวางไว้ข้างบนด้วย
ลองชิมเจ้าเจ้าเจ้า
บอก
ฮัลโหล แยะ ดูดิ
โอ้หัวเต็ม ขี้หยา
ดูนี่ดิใครใครใครไปแห่น
หนอนกิน
นอนนอนอยู่ไหนวะ
ผมไม่เห็นตัวมันหรอก
คนกลัวนอนซะด้วย
แมลงกับหนอนกิน อันนี้ต้นลำไยหนอนกิน
เด็ดเด็ดเด็ด
ต้นลิ้นจี่หรือต้นลำไยแบบนี้
ต้นอะไรไม่ต้นอะไรไม่รู้
ต้องถามเจ้าของ
อันนี้คือต้นอะไรอะมะม่วงร่วง
เจ้าของนานมา อันนี้ต้นมะม่วงอันนี้ต้นมะนาว
มะม่วงร่วงอยู่ข้างหลัง
ข้างอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างข้างหลัง นู่นนู่นไปดูซานต้า
ไป
ซานต้า
เดิน
แม่ฉันกินมะม่วงแล้ว
เอ้าผู้ได้ไปนั่งกินมะม่วงอยู่นั่น
<laughs> ดูอี
มะม่วงฉีดยาบ่นี่ บ่ล่างอีกต่างหาก โอ้ต้นใหญ่ๆนั่นบ่มีหน่วยเว้ย โอ้มีโย
ใช่ค่ะ เราถอยถอยโอ้ยมันสิล่มกันดอกโอ้ย
เออ ซานต้าไปแล้ว
เอาขึ้นรถแล้ว
มาหลังก็ไปเอาบักม่วง
อืม เอาถุงมาใส่
เก็บไปไว้หลังรถแม่เปี๊ยะ
ไปเดินเดินไปหาต้า เอาถุงมาเก็บ ไปดูอีกไปดูมะม่วงเดี๋ยวไปเอาถุงมาเก็บเอาถุงปุ๋ยเก็บ
มะม่วงหลายครับ เฟอร์นิเจอร์เก่า แหดักปลา
เฟอร์นิเจอร์เก่าบ้านเก่า กระท่อมเก่า
ว้าย
เฮ้ยตกหัว
ลงคลอง
พอแล้วมันลงคลองแล้วจะเอาได้ไหมเนี่ย เอาไว้กินคลายร้อนมัน
ลูกใหญ่ๆนะนะป๊อป
โอ้
เฮ้
โอ้
ในนู้นอยู่ในนู้น
ไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้อง
นู่นไม่อยู่คลองลูกใครจะเอาไว้
เดี๋ยวพ่อเอาเอง ออกมาเดี๋ยวพ่อเอาเดี๋ยวเจอหนาม
ทุกคน
ไปไม่ต้องไป
อันนี้คืออะไร
หนามหนามหนามออกมา
เอ้ยหนูติดแล้ว
เออเดี๋ยวพ่อเอาเอง
ต้นกับดัก เรียบร้อย
แม่ต่อยเอาเยอะจัง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่ตามรับชมรับฟัง
ขอบคุณค่ะ
พนมมือด้วยสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้แหละนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย